วิ่งกลับรถหยุดแล้วก็เล็งเฮ้ยคุณรถอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเร็วเกินเร็วเกิน โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ว่าผม uke-uke กับ Game Minecraft อีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่กันใน LuckyBlock นั่นเองนะครับผมซึ่งแขกรับเชิญของเราก็ทุกคลิปนั่นเองนะครับก็คือ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราเป็นแขกรับเชิญอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
เราคิดมาตลอดเลยว่าความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบคู่หู
<laughs> โอเคโอเคคู่หูของเราในวันนี้นะครับผมก็คือ KoroKero จังนั่นเอง
เย้ สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหมคะ
โอ้คิดถึงฮะ
เธอเธอ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
คือคนที่หน้าเป็นสิว
อ๋อโอ้ยจิ๋วหัวดำด้วยเนี่ย ต้องบีบไหมเนี่ย
ยอกนี่มันคือคุกกี้คุกกี้แบบ choc chip อะจำไหม
กี้
choc chip
คุกกี้ช็อกชิปเธอ เธอ เธอมาตอบคำถามก่อน เธอชอบกินคุกกี้อะไร
คุกกี้คุกกี้เสี่ยงทายโอ้ยสู้ดู
โอ้ยโฆษณาโฆษณาอีกแล้ว
ฮะ โฆษณาเลยอ้าว
ไปดีกว่า
<laughs> โอเค
<laughs> คิดไม่ออก
โอเควันนี้เรามาเปิด LuckyBlock God Cookie กันนะครับผมซึ่งวันนี้เรามีกติกาพิเศษอันน่าสยดสยองอยู่ในกล่องนี้นะครับผมแต่ว่าเราจะมาเล่นหลังจากที่เปิดกล่องครบแล้วนะครับทุกคนรอดูได้เลยว่าคลิปนี้มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์บอกเลยว่าผามพามพามแน่นอนอะ
ผ่านมาพร้าวเลยเหรอ โอ
เออผามพามพามเล้ยอะ
ยต้องตื่นเต้นไหมว้ายตื่นเต้น
ยัง
อ้า อย่าตีเราอย่าตีเราอย่าตีเราเราขี้เกียจไปเกิดไหม
กวนดีนักมามา คนรบกวนอะ
อะไรอ่ะ
คนรบมานี่คนรบเปิดก่อนเลยอะหนึ่งกล่อง
เปิดก่อนเลยเหรอ มาดิมา
จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
หยอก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 โอ้ยทำไมหัวร้อนไม่ได้เปิดหนึ่งกล่องเปิดหนึ่งกล่อง
เอ้ยเปิดเปิดเปิด อู้ ไฟ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไฟ อ่ะอยากรู้ใช่ไหม
อ่า
Let's burn
อย่าทำเรา
ว้าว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 
อย่าทำเรา เรา
ว้า
เฮ้ยแบบพอดีเลย
ว มาเปิดต่อแล้วนะเอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือเชื่อ
ว้าทำหน้าทำหน้าทำหน้าวาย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 ให้ถูกแก่ท่านตกนั้นถึงตัว
ฮัลโหล เห็นตัวอะไรเหรอ
จม
แค่ปิดมันหายไปแล้ว
จมน้ำ
เฮ้ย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 ฮัลโหล
อะไรอ่ะบ่อน้ำร้อนเหรอ
อู
ตูตาได้ระเบิด
้ ว้าวได้เสื้อ เมกาก็อดไซโค
โอ้โห
เปิดต่อ ได้อะไรเนี่ยอันนี้คือคุกกี้โชเวล อืม
คุกกี้โชเวลโอ้ได้ผลไม้ได้ผลไม้
มันไม่ใช่ของดีอะไรหรอก
เราอะได้หมวกแล้วเธอหมวกเราอย่างเจ๋ง
เอ้ยจริงเหรอเราได้เสื้ออู้อู้อู้ไปแล้ว
อ้ายตัวอะไรนี่
เป็นแมคโดนัลล์ไงเธอ
อ้าย
ที่ <laughs> อยู่เนี่ย
ตัวอะไรนี่แล้วเขาเดินตามเราทำไมอ่ะเขาทำอะไรเราปะ
เขามาขายเฟรนช์ฟรายไง
อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหมจะได้เปิดต่อ
ปัก โอ้
โอ้โอ้โอ้เราได้เหมือนกันโอ้อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
สุ่มมันสุ่มมันสุ่มมันสุ่มเออปิดอันนี้ให้
อะไรอ่ะ
ไปไปดับไฟนี่เอ้าเอ้ามันหายไปไหน
เอามัน อ้าวไม่เห็นได้เลยเลย
<laughs> ทำไมมันหายอ่ะ
อ้าวอ้าว
แสดงว่าดวงเกลือไม่ได้อะไรเงี้ย
โอ้
<laughs> ว้า
<laughs>
เฮ้ย
ไก่ระเบิด
เฮ้ยคุณรถดูดิ อะไรอ่ะ
เออไก่ระเบิด
รถอะไรมันติดตัวเฮ้ย เห็นปะ
เอ้ยเอ้ยมันติดตัวอยู่อ่ะ
เอาเอามันไม่เดินตามแล้วอะไรวะ
อ้าวงงเลย
เอ๊ะอะไรอะ อะไรวะเนี่ย
เขาอาจจะอยากมีส่วนร่วมเฉยๆ
เออเหมือนไอ้นี่เลยแบบว่าไอ้หุ่นหุ่นล้อมเสื้อ
โอ้เธอเราได้ทองเต็มเลยเราได้ทอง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 เต็มเลย
ขยับได้ จริงป่ะอู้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 
ใช่ ชนะแน่นอน
ได้ได้เฮ้ยอะไรเอ้ยอะไรจะโผล่ขึ้นมาบล็อก โอ
โอ้ยเธอเราทำไมเรามีกล่องเกลือสองกล่องติดกันน่ะ
้ เฮ้ยอันนี้มันเป็นหาง
อุ้ยเธอได้ทองอีกแล้วโอ้เธอเราได้ทองเต็มเลย
จ้าจ้าจ้า เผื่อดวงไม่ดีอุ้ยอันนี้อะไรอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตุงอะไรเอ่ยอะไรจะเกิดขึ้นมาอะไรอะไรอะไรโอ
ไหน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 ้
ได้คุกกี้ก็อตไซโคคุกกี้ อ้าอ้า เออ โอ้ชิตโอ้โอ้ my god
โอ้โอ้
เดี๋ยวเก็บไว้ปลาโคโรดีกว่า
โอ้ยเธอเธอเกิดอะไรก็ไม่รู้
อ้ออ้อเออมึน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 มากตอนนี้แป๊บหนึ่งนะโคโรอีกห้าวิ สาม
ไม่เห็นได้อะไรเลย
โคโรไปขุดอะไรตรงกลางหรือเปล่า
ไม่ได้ขูดไม่ได้ทำอะไรเลยมันไหม้มันเองอะ
คือ อ๋อเหรอคือถ้าตอนมันมันหมุนมันขึ้นขึ้นอยู่อะรอมันฟ้าผ่าแป๊บหนึ่งอะแล้วก็ดับไฟก็ได้
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเอออ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีของขึ้นมา เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ของคนรู้มันเงียบกริบเลยอะ
เอ๊ะ ทำไมอะ
นั่นดิ
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อะไฟไหม้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เออคนรู้มัน เออของคนรู้มันไม่มีอะไรเลยอะโว้ยละวะชิบหายแล้วชิบหาย
อ้า บายบายเธอบาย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 
อ้า อ้า ชิบหายแล้ววะละวะทับของเราละวะทับของเราอ้าอ้ากางเกงหายต่อหน้าต่อตา
ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย Game มันหายต่อหน้าต่อตาเราเลยอ่ะโอ้ยเสียดาย
กางเกงหายอย่างนี้เธอก็โป๊ะๆดิ
โอ้ยไม่โปรหรอเออเออช่วยด้วย
ว้า
เออก็ไม่มีอะไรนี่นะขี่มาตก
อุ้ยเราได้กางเกงแล้วกางเกงอย่างเจ๋ง
อืม
แล้วเขาพ่นไฟใส่เรา
โห ดูมีดเขาดิ <laughs> มีดจุ่มจิ๋ว
ทำไมลิ้นมีดบินเหรอ
เนี่ยมันมีดบินจุ่มจิ๋วอ่ะ เฮ้ยเนี่ยมันต้องมีของ drop ออกมาแล้วน่ะ เนี่ย
อ๋อ ได้รองเท้าเนี่ยเสื้อผ้าเราครบแล้วนะเธออย่าดูถูก
อุ้ย เรายังไม่ครบเลยเรามีแค่ เสื้อกับรองเท้า อุ้ยได้ธนู ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เห็นอ่ะ พูดอะคุกกี้
ฮ่าฮ่าฮ่าคุกกี้เอาไว้ปาใส่คนอื่นนะโคโล
จริงเหรอ
แต่มันไม่รู้มันดีหรือไม่ดีลองปาใส่ตัวเองดูก่อนก็ได้นะ
ได้ไก่ระเบิด
รูเรด potion อ้า อุ้ย ได้ potion วิ่งเร็วโอ้แต่ว่ากว่าจะเปิดเสร็จวิ่งเร็วน่าจะหมด
ตุ้ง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 
อะไรอ่ะโอ้ เนี่ยได้คุกกี้โคโล
เฮ้ยไม่เอาอะคุกกี้ธรรมดา
ไม่ธรรมดาคุกกี้ธรรมดาที่ไหนลองเก็บก่อน
อ่ะอ่ะเก็บก็ได้
มันเอาไว้ป่า
แป๊บนึงนะ อ้าวตุยเลย
<laughs>
ป้าปาคุกกี้ใส่เราเหรอ
เอ้ยเมื่อกี้อ๋อต้องรีบดับไฟโคโลเมื่อกี้ของมันเด้งขึ้นมาแล้วมันโดนไฟเผาหายไปเลยเมื่อกี้
โอ้ยเธอใจร้ายว่ะ
ต้องเราใจร้ายอะไรเราไม่ได้ปาใส่เธอเมื่อกี้เธอโดนฟ้าผ่าตาย เฮ้ยเฮ้ย ลัคกี้แรบบิทแต่มันคือมันคือไก่อ้าวไก่โดน้ฟ้าผ่า
โอ
อย่างวะ
ใช่ใช่ใช่มันมีไก่โดนฟ้าผ่าด้วยเธอ
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ชุดคุกกี้
อ้า
เธอเราอยากบอกอะไรมากเลยชุดคุกกี้เนี่ย
ว่า
อ่อนเหมือนเหมือนเป็นโรคเลย <chuckles> มันเป็นจุดแดงๆอ่ะในสีน้ำตาลอ่ะ
โลก อ๋อ มันเป็นไอ้นี่เปล่าคุกกี้ใส่แบบพวกเรซิแบบรัมใส่พวกลูกเกดอะไรอย่างเงี้ย
ลำลำไทยไหมอ่ะ
รัมที่ใส่ปลาร้าปะ
เฮ้ยทำมันข้าวเธอไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่หมู พูดแต่ก็เปิดได้หมูเลย
<laughs>
อะไรเอ่ยริชาร์ด อุ้ยกางเกงมาอีกหนึ่งตัวกางเกง
ฟังเป็นแกงเกงก็งงว่าแกงอะไรคือแกงเกง
อะไรวะ หูอะแคะบ้างนะเขาโล
อ้าช่วยด้วย
ช่วยอะไรไม่เห็นมีอะไร
ตัวอะไรไม่รู้
ไหน
เขาถือดาบอันใหญ่อยู่นั่นน่ะ
โอ้อยู่ตั้งไกลเธอกลัวอะไรมันเดินอย่างกระเต่านะ
เขาเขาเดินตามหาเธอละ อ้าวพี่หัวแดง
พี่หัวแดงเหรอนี่เนี่ยเราปกป้องโคโลจะตายโคโล วะ
ไม่จริง
จริงที่สุด
เธอปกป้องเราไม่เท่าที่เธอปกป้องคุณน่ะ
คนไหนวะ
ฮึ
เอ้ยได้อะไรเอ่ยจะไฟ คุกกี้
ตุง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 
God Ender คุกกี้ อืม
ฮ่า
ว้าย
เธอเรามีคุกกี้เยอะมาก
คุกกี้เยอะมากเราเหลือ เราก็เยอะเหมือนกันเราเหลือสิบสองกล่องคนลดเหลือกี่กล่องอ่ะ
เหลือสี่กล่องเท่านั้นเธอช้านี่หว่า
อุ้ยทำไมเร็วจัง กุ้งเกงกุ้งเกงกุ้งเกงโอ้ my god
โอ้ตัวอะไรเยอะแยะเนี่ย
monster เยอะแยะไปหมดเลยนะ
เธอได้เพชรได้อะไรเยอะอย่าง
วิ ได้ทอง เพิ่งได้ทองเนี่ย
หรอ
ตึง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 มันต้องมีอะไรออกมา
โอ้ยกล่องสุดท้ายแล้ว
เสื้อ คุกกี้เมกากอดเวนอม
อ่ากล่องสุดท้ายได้ขวานขอบใจนะ จะเอาขวานไปทำอะไร
เฮ้ยไม่แล้วอุ้ยไม่แล้วอุ้ยจุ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 
จะทำอะไร
เออ ฟ้าผ่าตาย คนโลเขาเปิดหมดแล้วคนโลทำอะไรอ่ะ
เคาะเล่นๆเดี๋ยวจะให้เคาะเธอเล่นๆ
ไม่ไม่ไม่มามาก่อนอื่นอย่าเพิ่งทำอะไรนะฮะเอ้ยเอาเอาแร่ใส่ไว้ในกล่องของตัวเองก่อน เขามีแค่นี้แหละ เขาแบบว่าจนมากค่ะมุง มีทองเก้าสิบอัน
เขาก็มีแค่นี้แหละ
เอ้ยมีทองมีทองเท่าไหร่วะร้อยอันเอ้ยเก้าสิบเออเก้าสิบหมดละ
โอ้โห ทำไมเธอมีเยอะกว่าเราอีก
เฮ้ยเยอะตรงไหนโคโรยังไม่ได้แตกทองเลย
หรือว่าเราต้องไปย่อย แตกไง
แตกไงอ่ะเนี่ยแตกให้ละ โคโรเยอะกว่าเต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  กติกาพิเศษกำลังจะเริ่มแล้วนะคะโคโรอย่าเพิ่ง
ก็คือโชโรชนะไปเลยเย้
มันจะเล่นทำไมอะไรอย่างนั้นนะ โอเคมากฎกติกาพิเศษก็คือเราจะหาผัดกันสุ่ม
อืม
ไอ้นี่ครับผมมันจะเป็นแบบว่าปริศนาไอ้ไม่ใช่ปริศนามันเรียกว่าอะไรเป็นคำสั่งแล้วกันเป็นคำสั่งที่ต้องทำนะครับมันจะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับสุ่มได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่า อืมอาจจะกรีแบบทุยอาจจะ Game พลิกได้นะครับผมโคโรพอไหมโคโรอยากสุ่มก่อนหรือสุ่มทีหลังเราให้เลือก
อืมให้เธอก่อนเลย
ได้มา นี่อะไรเนี่ยโอ้ย
<laughs>
มา สามสองหนึ่งตึ๊กชุด ของเราก็คือ ลบยี่สิบคะแนน
แล้วเรากดยังไงอะ
คลิกขวาที่ปุ่มตรงนี้
กดยังไงอะ
โคโรพร้อมแล้วโคโรกดเลย
นี่นะ
แล้วขอลองอ่าน เขียนว่า
แลกดาบกันทั้งหมด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ โอเคงั้น
ไม่
งั้นเราต้องแลกดาบกันโคโร
เรามีดาบอันเดียว
ใช่เราก็ต้องแลกกันไง
อะ
เรามีอันนี้ อ่ะโคโรโยนมา โอ้โห ดาบกากมาก
โอ้
อ่ะ อันเนี้ยเรามีอันเนี้ย โอ้ดาบโคโรยังกากอะ
มันดาบเธอมันลิดมีสั้นน่ะ
มันห้าร้อย damage เลยนะโคโรดาบโคโรกากเกิน
มันลิดมีสั้นน่ะ
โคตรกากอะดาบโคโรกากมากเลย
อ่ะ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 ตอนนี้ถึงเวลาแต่งตัวได้ยัง
ตอนนี้เราจะบอกว่าเราลบยี่สิบคะแนน แต่ว่าต่อให้ไม่ลบเนี่ยเราก็แพ้ทองโคโรอยู่ดีนะ แสดงว่าคราวนี้โคโรชนะนับเพชรนับทองนะครับผมนับแรก
โอ้ยลิดมีสั้นลิดมีสั้น
มาโอเค ตอนนี้แต่งตัวได้แหละ แต่งตัวตามสบาย
แต่งตัว
โคโรพร้อมยัง
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมใจเย็น
รีบๆหน่อยสิ เดี๋ยวเวลาไอ้นี่หมด
เวลาอะไร
แต่ตีตัดหมด จะกินไปเนี่ย มีเวลาแค่สองนาทีกว่าเองอุ้ยโคโรวิ่งโคตรเร็ว
โอ้ โห
โรพร้อมยัง
อ้าว อันนี้ผิด แล้วอีกอันนึงไว้ทำอะไรอ่ะ
อ้าว โคโรอันที่ปลาโคโรอย่าปลามั่วนะ เดี๋ยวถ้ามัน status หายต้องมาฆ่าตัวตายแล้ว status ที่กินไปหายหมดนะ ไม่รู้นะ
อ้าวโอเคโอเคโอเคเอามา
โอเคมา พร้อมยัง
เอาละ
งั้นสามสองหนึ่งก็มาดิครับ ปุ๊บ ปุ๊บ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 ลบลบลบบินได้วะ
ทำไมเธอบินอ่ะไหนว่าเธอว่าบินคือขี้โกงอ่ะ
โอเคไม่บินแกอันนี้คือกระโดดนะไม่ใช่บินนะเขาใจผิดเฮ้ยปลาคุกกี้โดนป่าวะ โดนป่าวะไม่โดนแน่เลย
อะไรมาโดนเอาอะไรมาโดน
ไม่โดนแน่เลย เราไม่อยู่ไหนวะเนี่ย
เอาอะไรมาโดน
โคโร อะไรอยู่ไหนเนี่ยมองหาโคโรไม่เจอเลย
มันวับไปวับมางงเหมือนกัน
วิ่งกลับรถหยุดแล้วก็เล็งเฮ้ยโคโรอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเร็วเกินเร็วเกินหยุดหยุดโคโร เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยอ่ะ โคโร
เขาเร็วมาก
เอ้ย เฮ้ยยิงจ่อๆอย่างเงี้ยไม่โดนอีกเหรอเฮ้ยโคโรมันจะโฉบมาตีเรา โคโรมันเร็ว
เธอเธอที่เล็งเราอยู่ตลอดเวลา
ยิงไม่โดนนะ มาดิมาดิมาดิโคโรอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนแล้ว
<laughs> สู้กันอีกชาติหนึ่งอะเราว่า
โคโรไอ้นี่มันโอ้ยเฮ้ยนี่เราหมดเอฟเฟกต์เราหมดแล้วชิบหาย
เฮ้ย อะไรวะ
ยิงโดนเฉย
ขอสักทีได้ไหมอยากรู้
ไม่ตายด้วย
เขาไม่ตายอ่ะ
อุ้ยหูโมโคโลเตก
เออน่าเศร้า
โอ้ยโคโลโดนดาบธรรมดาตีตาย โอ้ my god
เห็นไหม เขาบอกแล้วว่าดาบเขาดี
ชุดเขาเก่งนะหากนะโคโลเราตีเขารัวๆดิ
ดาบเร็วเก่ง
อ่าลองแรกอ่ะอ่ะดาบนั้นตีมา ไม่เกี่ยวเห็นไหมไม่เป็นไรเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยโอ้โหพอเป็นไปได้ที่เดียวตายเลยไหมดาบเขาดีกว่าแต่ชุดเขาโหดจัดเกินน่ะโคโลตีไม่เข้า
หมันไส้
ขี้ขี้
มันไส้สุดๆไปเลย
อะขี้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 โอเคครับผมวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นไงบ้างกับกฎกติกาใหม่นะครับไอ้พวกเนี้ยมันจะมีหลายอันมากอย่างโคโลคือแลกดาบกับฝั่งแลกดาบกันใช่ไหมอันนี้คือลบยี่สิบคะแนนมันจะมีนี่อีกนะครับใช้อาวุธกากที่สุดก็คือถ้าได้ปุ๊บเราต้องใช้อาวุธที่ damage น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ เลือกของหนึ่งชิ้นจากอีกฝั่งหนึ่ง
ลองกดเล่นๆได้ไหม
แล้วก็ห้ามใส่รองเท้านะครับแล้วก็แลกคะแนนกันแล้วผมสมมุติโคโลได้พันคะแนนพี่ได้สิบคะแนนพี่กดอันนี้ได้ปุ๊บพี่จะเป็นพันคะแนนทันทีนะครับแล้วก็มีแลกยากับอีกฝั่งแลกยาให้อีกฝั่งทั้งหมดเอ้ยเอายาอีกฝั่งทั้งหมดมาได้อะไร
เธอเธอเรากด เธอเรากดได้ ได้เพชรห้าสิบ
ใช่มันจะมีแบบของดีปนกับของไม่ดี
งั้นเราก็เสมอดีรอบเนี้ย
ใช่เราเสมอนะครับพี่ต่อสู้เนี่ยอ่าพี่ชนะโคโลนะครับผมส่วนนับแร่เนี่ยโคโลชนะนั่นเองนะครับเออแล้วก็ไออันเนี้ยนะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะพี่จะมาแบบตั้งมั่วๆทุกครั้งนะที่เล่นฉะนั้นมันก็ไม่เสมอไปที่ว่าจะมีแบบว่าบวกร้อยแต้มบวกพันแต้มบางทีอาจจะเกลือหมดทุกอันเลยก็ได้ใครจะเป็นรู้นะครับผมมันตั้งตามใจพี่อะนะ
รอบนี้เราเสมอเพราะว่าเพชรเรา
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกฎกติกาที่เพิ่มเข้ามาสร้างสีสันให้กับ LuckyBlock นะถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกได้นะครับผมอยากให้เพิ่มอะไรบอกได้นะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคสุดท้ายนี้โคโรฝากดิ
ฝาก
ฝากอะไรเรา
ร้านด้วยค่ะ
ฝากฮะ
อ้าวก็บอกให้ฝากฝากร้านได้ไหม
ไม่ได้โคโรโคโรขายอะไร
ฝากร้านได้ไหมทำไม่ได้ ฮัลโหลขายขายไข่กุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะดีๆอ่ะดีๆ
<laughs> ก็ฝาก ทุกคนดูคลิปนี้กดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ นะคะ แล้วก็ฝากไปดูคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะคะ โอเค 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 โอเคโอเค
ใช่
โอเค โอเคโอเค
โอเค
โอเค โอเค โอเคโอเค
เดี๋ยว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 โคโรเขา
โอเค ฮะ
อยู่ๆเขาก็มียูนิคอร์นเข้ามาในตัวมันมาจากไหนวะ
เพราะว่าเขาโยนใส่เธอ
เอาเหรอไม่ต้องเข้ามากินได้นี่โอ้โห
แล้วมันพุ่งตัว
โอ้ลอยขึ้นฟ้าโอ้ลอยขึ้นฟ้าแล้วเขามีแบบว่า slow fall โอ้กว่าจะถึงพื้นโอเคครับเราก็จบกันไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับผมดูความวินาศสันตโลที่เราเล่นกันเอาไว้นะครับอือโอเควันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย